เอกลักษณ์อย่างหนึ่งของนักกีฬาไทยเมื่อพวกเขาได้รับชัยชนะก็มักจะชูพระบรมฉายาลักษณ์และวันนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับสองไอดอลนักกีฬาคนไทยว่าทำไมสำหรับแวดวงกีฬาแล้วเนี่ยพระองค์ท่านถึงมีความหมายลึกซึ้งกับนักกีฬาไทยขนาดนั้นเดี๋ยวเราไปฟังพวกเขากันค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กับไอดอลนักกีฬาไทยทั้งสองท่านแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวให้ทั้งสองท่านแนะนำตัวกับคุณผู้ชมก่อนเลยค่ะ
ครับผมก็สวัสดีครับผมวันเฉลิมแฝงด่านกลางครับปตทอภิชาติฟาร์มครับผมนักมวยไทยไฟท์ครับ
อืม
สวัสดีครับ ผมกวินทร์ธรรมสัจจานันท์ครับ นักฟุตบอลทีมชาติไทยครับ
ค่ะเนื่องในวันนี้เนาะเรามาร่วมจุดเทียนชัยถวายพระพรเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะว่ามีโมเมนต์ที่ประทับใจอะไรต่อพระองค์ท่านไหมคะ
ครับผม ผมนี่ต่อยมวยผมจะได้ชิงถ้วยพระราชทานของในหลวงรัชกาลที่สิบก็ถือพระบรมฉายาลักษณ์ทุกครั้งที่ขึ้นเวทีครับผมสู้เต็มที่ครับก็รู้สึกภาคภูมิใจครับที่ได้เกิดบนพื้นแผ่นดินไทยครับผม
ถามพี่ตองบ้างค่ะพี่ตองในฐานะที่เราก็เป็นนักกีฬาเป็นไอดอลนักกีฬาเนาะเวลาที่เราได้รับชัยชนะแบบนี้แล้วจะต้องมีการนักกีฬามักจะมีการชูพระบรมฉายาลักษณ์ในฐานะนักกีฬามองว่ายังไงคะ
ครับ ครับ เป็นความเคารพที่ที่อ่านักกีฬาหลายๆคนหรือว่าอ่าประชาชนคนอื่นด้วยนะครับผมที่เคารพในในสถาบันพระมหากษัตริย์ครับผมซึ่งก็ ผมมองว่ามันก็เป็นเป็นสิ่งที่ที่สวยงามครับแล้วก็ อยู่ในสังคมไทยมาอยู่แล้วครับ
ตัวคุณวันเฉลิมมองว่าไงคะที่วันนี้เราได้มาเห็นภาพนี้อยู่ตรงนี้วันนี้
ก็วันนี้ก็ได้มาเห็นไม่ว่าจะเป็นนักกีฬาหรือว่าประชาชนทั่วไปทุกคนก็ได้มาร่วมใจแบบล้นหลามมากครับมาจุดเทียนถวายพรให้กับในหลวงรัชกาลที่สิบ
เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศขณะนี้ที่ประชาชนมาร่วมใจกันจุดเทียนถวายพระพรกันค่ะ